ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูจงอาง
ตบมือให้ครูเนี่ย
ปรบมือค่ะปรบมือ
เดี๋ยวครูสำอางเตรียมไมค์มาเองหรือเปล่าวันนี้
เตรียมไมค์มาเองค่ะแต่ว่าผ่านหมดแล้ว
โอ้ย แนะนำ
สวัสดีค่ะโหลโหลเทถึงยินบอสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะคู่ซื้อมาคู่สำเด้อพอไงมาคู่สำอ่างนะคะ
ทำหอยบ่เป็นทำหอยบ่ค่ะ
อ่ะ ทุกคนคะรู้จักสัตว์บอ นักเรียนรู้จักสัตว์ไหมคะ
รู้จัก
รู้จักด้วยบอคะ
ครูค่ะ
ว่าอะไรคะ
เมื่อเรียนรัตนศิลป์บ่มีงานบ่ค่ะ
คนจะมาอยู่น้ำเล่าอยู่ตัวยายสำนะคะอ่ะทุกคน
ครูจะให้เด็กชายชินจังดูเป็นคนแรกนะคะ มีเวลาดู 5 วินาที
ใช่ค่ะ
มีเวลาดู 5 วินาทีเท่านั้น ครูจะให้กล้องดูก่อนนะคะ เพราะกล้องเป็นสามีครู กล้องไหนคะ
กล้องวายุไหมครับ
ว้าย
ภาพแรกของ1/1ภาพแรกของ1/1พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 4 5 หมดเวลาค่ะ ถือไว้ค่ะ
แล้วแต่
3 2 1หมดเวลาค่ะครูชินจัง
ตอนนี้กำลังใช้สมาธินะคะ
เด็กชายชินจังมาค่ะ
อ้าวมาค่ะ
นี่คือผลงานของเด็กชายชินจังจะให้เด็กชายอาร์ตดูนะคะ1
มา ค่ะ
2 3 2 1ไปค่ะ
ว่า รอบเดือนโดนไปเนี่ย
ดูแหละบอก
เหลือเวลา 3 2 1หมดเวลาค่ะ มาก่อนไว้
ห้ามดูเด็กชาย
นี่คือผลงานของเด็ก
ห้ามดู
นี่คือผลงานของเด็กชายอาร์ตให้เด็กหญิงเจนนี่ดูนะคะ ให้เด็กหญิงเจนนี่ดูนะคะ 3 2 1
เอาปากกามันเปิดไม่ได้
ได้ปะได้ปะ
ไปค่ะ
ไม่มีอะไรจะกดแล้วอ่ะ เรียบร้อยแล้วตายเรียบร้อยไม่รอด
เดี๋ยวคนดูเยอะไงเขาเลยคนดูเยอะ
เหลือเวลา 3 2 1มาค่ะเอามาอาจารย์ นี่คือผลงานของเด็กเจนนี่อย่าให้ครูตะโกนนะคะครูจะหลงส้นนะคะ นี่คือผลงานของเด็กหญิงเจนนี่นะคะจะให้เด็กชายซีแกมดูนะคะถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1เริ่มค่ะ เด็กชายซีแกมกำลังวาดนะคะเด็กชายซีแกมกำลังวาดดูซิว่าเด็กชายชอปเปอร์จะวาดออกมาเป็นยังไงเหลือเวลา 3 2 1นี่คือผลงานของเด็กชายซีแกรมนี่คือผลงานของเด็กชายซีแกมให้เด็กชายชอปเปอร์ดูเป็นแบบนี้ค่ะ 3 2 1เด็กชายชอปเปอร์นะคะมีเวลาวาดนะคะ เด็กชายชอปเปอร์นะคะ วาดออกมานะคะวาดออกมาครูให้เวลาเยอะๆเลย เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
หามวาดเพิ่มเด้อหามวาดเพิ่ม
เสร็จแล้วครับ
สิ่งที่เด็กชายชอปเปอร์รับสารมานะคะเป็นรูปเป็นชนี1/1คะคิดไว้ในใจนะคะว่าคำตอบของตัวเองคืออะไรคิดไว้ในใจนะคะว่าคำตอบของตัวเองคืออะไรนะคะ เด็กชายชอปเปอร์ถ้าเด็กชายชอปเปอร์ตอบถูกจะได้5คะแนนถ้าเด็กชายชอปเปอร์ตอบถูกจะได้5คะแนนถ้าพร้อมแล้วเด็กชายชอปเปอร์ตอบว่านี่คือภาพของ
งูครับผม
งู งูเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เฉลย
ถ้าเด็กชายซีแกมนะคะตอบถูกจะได้4คะแนนถ้าเด็กชายซีแกมตอบถูก1/1จะได้4คะแนนเด็กชายซีแกมตอบว่า
ปลาไหลครับ
ปลาไหลปลาไหลเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง มาดูเฉลยค่ะ เฉลยของเรานะคะนั่นก็คือรูปปลาไหลค่ะ ให้จากสามีดิฉันดูก่อน
โดนแกล้งวะเนี่ย
ลำดับ1/2นะคะเป็นรูปนี้ค่ะ 1/2เป็นรูปนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วจะให้เด็กหญิงสแตมดู
ไง
เด็กหญิงสแตมนะคะพร้อม3 2 1เด็กหญิง1เด็กหญิงสแตมเริ่มวาดค่ะ เด็กหญิงสแตมเริ่มวาดแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่เหมือนที่สุดนะ
เหลือเวลา 3 2 1หมดเวลาค่ะเด็กหญิงสแตมค่ะมาค่ะ
มันคืออุกกาบาตแก
นี่คือรูปวาดของเด็กหญิงสแตมจะให้เด็กชายน้ำอูนดู นี่คือรูปวาดของเด็กหญิงสแตมจะให้เด็กชายน้ำอูนดู
เอาเร็ว
และ น้ำอูนมีเวลา3วินาทีค่ะ1 2 3เริ่มค่ะ
ยังน้องบัดนี้
ชิบหายแล้ว
ตอนนี้นะคะเด็กชายน้ำอูนกำลังวาดนะคะเด็กชายน้ำอูนกำลังวาดนะคะเหลือเวลา3 2 1หมดเวลาค่ะ เด็กชายน้ำอูน นี่คือผลงานของ นี่คือผลงานของเด็กชายน้ำอูนให้เด็กชายบอลเด็กชายบอลเด็กชายบอลคะ
เอาไป
3 2 1เริ่มค่ะ
อะไรวะเอาแต่ลูก
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
กูว่าภาพเพี้ยนละล่ะ กูว่าภาพเพี้ยนละล่ะ
เหลือเวลา3 2 1มาค่ะ
อะไรวะ
อะไรนี่คือผลงานของเด็กชายบอลนะคะ เด็กชายบอลจะให้เด็กหญิงโกกิเด็กชายบอลจะให้เด็กหญิงโกกิดูภายใน
อะไร
3 2 1เริ่มค่ะ
อะไรเหรอ
เด็กหญิงโกกีวาดแล้วนะคะ
อะไรเหรอใช่อันนี้ไหม
เด็กหญิงโกกีวาดแล้วนะคะ
ใช่อันนี้ไหมนี่อะไรนี่ไม่รู้อะ
เหลือเวลา3 2 1หมดเวลาค่ะเด็กหญิงโกกีค่ะ
ใช่ไหม
นี่คือผลงานศิลปะของเด็กหญิงโกกี ผลงานศิลปะของเด็กหญิงโกกีนะคะให้เด็กชายลีโอดูภายใน 3 2 1 เริ่มค่ะ
มันไม่ใช่รู้ต้องจินตนาการแล้วนะ จินตนาการแล้วนะ
ไดโนเสาร์เหรอลีโอวาดอะไร
ให้เวลาเลยค่ะให้เวลาเด็กชายลีโอค่ะ
ลีโอวาดไดโนเสาร์
ก็วาดปลามา
ให้เวลาเด็กชายลีโอพร้อมหรือยังคะพร้อมตอบหรือยัง
อย่างอ่ะ พร้อมค่ะ
นี่คือผลงานนะคะของเด็กชายลีโอ นี่คือผลงานของเด็กชายลีโอนะคะ เด็กชายลีโอคะเห็นผลงานของเพื่อนและที่ตัวเองวาดแล้ว
อันนี้มันคืออะไร
คำตอบของหนูคือ
เอา
ถ้าหนูตอบถูกหนูจะได้5คะแนนนะคะถ้าหนูตอบถูกห้อง1/2จะได้5คะแนนลีโอคะตอบว่า
ปลา
ไม่ใช่ปลาหรอ
ปลานะคะ ปลานะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
อะไรวะ
ถือไว้ค่ะลูก
แล้วคุณดูอันนี้
เด็กหญิงโกกีคะ ถ้าเด็กหญิงโกกีตอบได้จะได้4คะแนนเด็กหญิงโกกีตอบได้จะได้4คะแนน
อะไรวะ
เด็กหญิงโกกีตอบว่า
โลมาเหรอ
โลมา โลมาผิดค่ะ
อะไรวะ
เด็กชายบอลถ้าเด็กชายบอลตอบได้จะได้3คะแนน
อะไรวะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เด็กชายบอลตอบได้จะได้3คะแนนเด็กชายบอลตอบว่า
อะไร
ตอบว่า
จินตนาการรูปภาพไม่ออกเลยว่ะตัวอะไรอ่ะไม่ใช่ปลา
ตอบเร็ว
หมูเหรอหรืออะไรไม่รู้ชอบอะไรพูดไปเลย
ตอบเร็วตอบเร็ว
พูดไปเลย
ไม่รู้
ตอบไม่ตอบคะไม่ตอบนะคะเด็กชายน้ำมูลนะคะ ถ้าตอบถูกจะได้2คะแนนถ้าตอบถูกจะได้2คะแนนตอบว่า
ไม่ได้ตอบไม่รู้
ตอบเลย อุ้ย
หนึ่งชื่อค่ะหนึ่งชื่อ
ห่วง
หัว ตอบหัวนะคะ
ลูกออดลูกออด
ลูกออส
ครับ
ลูกออสหัวเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เข้าบ้านยังอ่ะมันมาดีอ่ะ ไม่ถ้าดูอันนี้น่ะ
ครูอาร์มมา
ไม่ ถ้าดูอันนี้นี่ตอบได้อยู่นะ เรื่องไก่กีอยู่ไหน
เลยนะคะ1/3จะเริ่มจากเด็กชายกีตาร์1/3จะเริ่มจากเด็กชายกีตาร์ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ1 2 3หมดเวลาค่ะ เด็กชายกีตาร์เริ่มวาดแล้วนะคะเด็กชายกีตาร์เริ่มวาดแล้ว เหลือเวลาอีก3 2 1หมดเวลาค่ะนี่คือผลงานของเด็กชายกีตาร์นะคะนี่คือผลงานของเด็กชายกีตาร์ให้เด็กชายวนดูเป็นแบบนี้ค่ะ3 2 1เริ่มค่ะ
แม่นบอปะเนี่ย อะไรอ่ะ
วัดไปเหมือนกันแบบนั้นเลย
ได้
เริ่มเลยนะคะ
อ่า
เด็กชายวนกำลังวาดนะคะเด็กชายวนกำลังวาด
ก็ดูเข้าใจ
เหลือเวลาอีก3 2 1หมดเวลาค่ะ นี่คือผลงานของเด็กชายเหวินนะคะ นี่คือผลงานของเด็กชายเหวินให้เด็กชายแม็กดูนะคะ เด็กชายแม็กคะ3 2 1เริ่มค่ะ
ง่ายหรือยาก
เด็กชายแม็กคะเด็กชายแม็กเริ่มวาดนะคะ เด็กชายแม็กเริ่มวาดนะคะ
ยังอีก
มีมาดิมาดิมาดิ
เริ่มวาดเหลือเวลาอีก 3 2 1หมดเวลาค่ะ
เว้ยมันเขียนไปเยอะอยู่นะ
นี่คือผลงานของเด็กชายแม็ก นี่คือผลงานของเด็กชายแม็กค่ะ ให้เด็กหญิงจุนนี่ดู มีเวลา 3 2 1เด็กหญิงจุนนี่เริ่มค่ะ
โอ้ยยังอ่ะ
เด็กหญิงจุนนี่เริ่มวาดแล้วนะคะ เด็กหญิงจุนนี่เริ่มวาดแล้วนะคะ ในวิชาศิลปะของเรานะคะ วิชาศิลปะจะเป็นอย่างไร
มีมาดิไปไกลแล้วมาดิ
ตัวอะไรอ่ะ
เหลือเวลาอีก
มีมาดิ
3 2 1ค่ะ
จะต้องนะ
หมดเวลาค่ะเด็กหญิงจุนนี่
อันนี้มัน
นี่คือผลงานของเด็กหญิงจุนนี่นะคะ ผลงานของเด็กหญิงจุนนี่ ให้เด็กหญิงน้ำตาลนะคะ เด็กหญิงน้ำตาลคะ3 2 1เอาเลยค่ะ มีเวลาเต็มที่เลยค่ะ
ทำไมมันเปลี่ยนไปเยอะจังเลย
มันอาจจะถูกก็ได้
มันอาจจะถูกก็ได้
เด็กหญิงน้ำตาลนะคะฝีมือการวาดภาพเฉลียวฉลาดมากเริ่มเดียวได้เกรด5นะคะ
ล่าสุด
เสร็จหรือยังคะน้ำตาล
โอ้ค่ะมีคนบอกกัน
มีคนบอกกัน
ไม่ได้บอก
สำหรับ
มีต้นไม้ด้วย
ผลงานของเด็กหญิงน้ำตาลนะคะ1/3นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะเอาละค่ะเด็กหญิงน้ำตาลพร้อมตอบหรือยัง
ไม่อะ
ไม่พร้อมพร้อมอะไรลูก
อะไรวะค่ะพร้อม
เด็กหญิงน้ำตาลพร้อมตอบตอบว่า
แมวน้
แมวน้ำแมวน้ำเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอาไม่ถูกเหรอ
เด็กหญิงจูนี่ค่ะตอบว่า ถ้าเด็กหญิงจูนี่ตอบถูกจะได้4คะแนนนะคะ ตอบว่า
ปาวานค่ะ ตอบไม่ใช่เลย
ปาวาน
ฉันก็ตอบปลา
ปาวานเป็นคำตอบที่
มา
ผิดค่ะ
ำพี่กี้วาดอะไรน่ะ
เด็กชายแม็กคะตอบว่าเด็กชายแม็กตอบถูกจะได้3คะแนนตอบว่า
ข้ามเลยครับข้ามเลยครับให้พี่เหมือนตอบครับ
ข้ามค่ะ เด็กชายเหมือนได้2คะแนนค่ะถ้าตอบถูก
กุ้งครับ กุ้งครับ
กุ้งเป็นคำตอบที่
ยังไม่ถูกค่ะ
ยังค่ะ
เอา
ยังไม่ถูก
เฉลยค่ะ
กุ้งอะไรเป็นอย่างนี้
ยังไม่ถูกอีกเหรอ
มาค่ะคุณอาร์มคุณอาร์ม
บอกนะว่ากั้งเหรอ
ตั้งใจดูนะคะ
ตั้งใจดูเฉลยนะคะ กุ้งฝอย
นี่ค่ะกุ้งฝอยนี่นะ
มันไม่ฝอยไงคะ
นี่ค่ะมีฝอย
มันกุ้งค่ะแต่มันไม่ฝอย
กุ้งนะ กุ้งนะ กุ้งอยู่มันมาฝอยนะ
โอเค